เดี๋ยวนะ
สวยปะ มันชัดไหมเนี่ย ซูมแล้วมัน
โอเคค่ะพร้อม ดีจ้ะ ตาเปลี่ยนโพ ดีค่ะ
เฮ้ยเลิศ
ดีสวยมากสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเหมือนหลับตาว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ลูกหลับตา ใหม่ลูกหลับตา
เออโอเคค่ะ ดีจ้ะ ดี ที่ไหนคะ ไปนะไม่เข้าหน้า
ใส่สูทวันไหนคะ
อืม
ไปงานไหนเอ่ย
มา
ไม่มีคนเคาะใจให้เลยอ่ะ
สวยค่ะ ดี โอ้ยมุมนี้ดี ดีค่ะ ดี ดี โอ้ดี สวย เต็มตัว
ได้เลย
ดี
ปิ่นปะ
มือค่ะ
อืม
มือค่ะ แปะแปะแปะไว้ก็ได้แปะแปะไม่แปะแปะข้างหน้าแปะแปะ
แตะ แตะเฉยๆอ่ะ
เธอกล้องเธอขยายจากตัวจริงประมาณ10
เออ ดีค่ะ
เท่า
โอ้แต่ว่าถ้าไม่ซูมมันก็จะไกลไปไงแม่
สวยสวยสวยอันนี้สวยเลย บิดหน้านิดเดียวสวย ด้านนี้นิดเดียวนิดเดียวโอเยอะไปโอเค กดหน้าลงยิ้มหวาน3 2 1ดีค่ะอีกที อีกทีค่ะดี เดี๋ยวนะดีค่ะยิ้มดี ดี สวยมากสวยมาก สวยมาก นั่นสิ ไม่เป็นไรเราลงรูปก่อนแล้วจบแล้ว
จบแล้วมา
อืม อุ๊ยซูมหน้าเวอร์
รอแป๊บนะ
ไม่ไม่สวยเหมือนเดิมไม่ได้แกล้ง ไม่ซูมแล้ว อันนี้ถ่ายกับฟันแน่เลย
อืม
เอ้ยอินเดีย ไม่ถ่ายละลูกตัวเอง
Why do you change?
เขาถ่ายสปอนปะ
ใช่
เป๊ะ
เราถ่ายไปแล้ว
แล้วลูกถ่ายยัง
คือหมามีทาเลซ่าอยู่ไหนอะรู้สึกวันนี้เหมือนหมามีแบบ
เธอรู้สึกป่ะว่าเธอโตไปเป็นหมามีอ่ะฉันว่าเธอเหมือนหมามีมากเลยนะ
หมามีก็บอกว่าเหมือน
I see your daughter.
หมามีก็พูดว่าลูกสาวนี่ลูกสาวมามีนี่ลูกสาวมามี
Yeah, yeah.
อืมจริง
โอ้ยนี่ไงพี่ต้น
She's Oh, I'm not sure, but her face look the same. Yeah.
ใช่ไหม
So I guess
หมามีมาลิน ก็คือมีเทเรซา
maybe your daughter. And okay, they another tell she's your sister or teen. Maybe you see him, Mr. Team. Ah, yeah. You change your face
น่าจะถ่าย
and I change
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะคะพี่เต้ยบอกว่าให้ขึ้นไปหาพี่แชมป์
ถ่ายให้สัก ได้เลยค่ะลูกวันนี้หนูจะเต้นไหม
ถ้าเต้นอาจจะต้องเปลี่ยนชุดอะ เพราะว่าหนูก็เกรงใจ
แต่เพื่อนไม่น่าอยู่ใกล้นะชุดเนี้ย
ไม่โดนหรอก เพราะเพื่อนก็ต้องสูงกว่าหนู
มันก็แหลมอยู่นะ เออ
เนี่ยลองดิ
<laughs> มีลองด้วย ไปอยู่ลองไปอยู่ใกล้
No, I'm gonna try it.
เพื่อน <laughs> มันดื้อจริง
เนี่ยไม่ถึง No. No. ไม่มีใครถึง Nobody's gonna hit it. Nah, it's okay.
A lot of
You're perfect. Pass the test.
ๆ
ไม่มีใครถึงสมมติเป็นเลชิว
Yeah, I love.
ก็ไม่ถึง
อ่ะนะ นะ
ไม่มีใครถึง
ดื้อเกิน
ไปก่อนนะ
ไปยังเจ๊บาย
เราเริ่มมันไม่ต้อง
ได้ถ่ายยังแม่ถ่ายยัง
หายแล้ว
โอเค เอาช็อกโกแลตอีกไหมบอกแฟนคลับเร็วมาหาหนูที่โรงแรมได้นะคะทุกวัน
แล้วเจออีกหลายวัน
มาหาที่โรงแรมได้นะคะ
เลย
แล้วก็
ซื้อขนมมาให้หนูด้วย
เพิ่มเติมจากป๊อกกี้กับ อันนั้นยี่ห้ออะไรล็อกเกอร์แล้วก็
อ่ะ อ่ะจดนะคะมิมิ
คือหนูโดนพี่แชมป์ขโมยขนมด้วยทุกวัน
อ่ะต้องสั่งเผื่อพี่แชมป์ด้วย
แล้วก็เอาขนมถุงได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เรา เจอตั้งแต่ตอนแกนไทยแล้ว ก็คือไม่ค่อยมีคนซื้อขนมถุงคือชอบกินช็อกโกแลตแต่บางทีมันต้องกินตัดเลี่ยนกันบ้าง
อ่ะขนมถุงที่ว่าเช่นอะไรคะ
มันต้องเคี้ยวบ้าง ตอนนี้หนูชอบกิน ไดโนเสาร์
โอ้
ขนมยอดฮิตเด็ก
สีเขียว
แต่สาว
กับขนม
ขนมอะไรนะ
มะเขือเทศ
ผมร่วงมั้ง
เคยกินไหม
ไปกินสีเขียวหรือสีแดง
มะเขือเทศแดง
สีแดง
พริกหยวกเขียว
อ๋อพริกหยวกเหรอ
แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เนี่ยมีในเซเว่นเป็นขนมข้าวโพดกลมๆเคยกิน
ตูมตาม
ใช่ไหม
อืม
<laughs> บ้านฉันขายขนมจะเลยรู้
โตยังลูก
อร่อย ไม่เพราะว่าถ้าขึ้นรถไปต้องแบ่ง
อ๋อซื้อแบบเพื่อนประเทศอื่นด้วยโอเค
ไม่แต่วันนี้ก็มีแฟนคลับซื้อ แบ่ง
วันนี้หนูกินช็อกโกแลตไป6
แอรี่
อัน
ไม่ได้กินเป็นหกอันคือกินทุกวันจนมันหมดในหนึ่งกล่องมี3 ชิ้น ได้มา6
นะ
กล่อง
น้อยไป
อืม
โอเค
ถ้ามันเป็น white chocolate ด้วยอร่อยก็แต่ว่าเอาไปแจกสเปนเฮ้ยเค้ก
ตุ่มตามหายากแล้วจริงเหรอในเซเว่นมีไหมคะคุณนุช
คือเอาจริงๆอ่ะ เฮ้ยหนูบอกให้เขาส่งกี่ โมง แป๊บนึง พี่คะถ้าจัดส่งเลยได้ไหมคะ คือมาว่าเนี้ย ซูซาน่าสเปนมาบอกว่าพรุ่งนี้วันเกิดฉันเธอสั่งเค้กให้หน่อยได้ไหม
อ้าววันนี้มันเกิดสเปนเหรอ
อันนี้ก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวสั่งให้ แต่เธอก็จะรู้ว่าสิก็บอกว่าไม่เป็นไรถือว่าไม่รู้ว่าจะสั่งลายไหนให้ละกัน นี่เราโอเคงั้นถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์อย่างเดียวที่ทำให้ได้ละกัน เขา 26 แล้ว
สั่งเค้กแล้วหนึ่ง
แต่ตามแล้วว่าให้เขาส่งมาเลยเพราะว่าตอนแรกกะเวลาไว้2 ทุ่มเพราะตอนแรกคิดว่าออกไปกินข้าวข้างนอก
อืม
เอามาก่อนแล้วให้เบอร์พี่ป่าไปแล้วก็ให้เบอร์ตัวเองไปก็เรามาส่ง แล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นเค้กอะไรรอคนรอดู
เค้กที่หนูอยากกินหรือเพื่อนอยากกิน <laughs> ว่าแล้ว
ไม่แต่หนูทำแล้วเอารสอะไรบอกช็อกโกแลตไหมบอกเพราะว่าชอบกินช็อกโกแลตเหมือนกันคือคนที่อยู่ในรถตู้มีไม่กี่คนแบบชอบกินช็อกโกแลตแต่คือนางงามที่นี่ชอบกินช็อกโกแลตมากกินช็อกโกแลตตลอดเวลา คนเลือกช็อกโกแลต
เขาเตรียมขึ้นข้างบน
ก็ไปใช้
ลูกจะไปแล้วนะทุกคนใครมาหาอย่าลืมหิ้ว
ขอดูบ้าง
อะไรนะ
ขอดูบ้าง
ดูอะไรคะไม่มีใครว่าเธอเหมียวคนบอกให้เธอกินเยอะๆตอนนี้เขากำลังเช็คคอมเมนต์อยู่นะคะทุกคน
เออขนมท่อน้ำใช่ใช่
Yeah, I literally couldn't move my dress.
นี่ค่ะ
Red.
Yeah, I see red.
สวยจังเลย
I cannot breathe.
I try.
Yeah. What is it?
It's tight
It's so tight.
and strong.
Yeah, but my other dress keeps falling down and I want to perform.
You dance? Sing, sing and dance?
Just like in the audience, like my song is not slow.
Okay.
Yeah. So.
It's Britney.
Bitch.
Yeah.
ตึงตึง
It's Amy, bitch.
Say this นะ
Bomb, bomb, bomb. Yeah.
สวย
With the taste of your lips, I'm on a ride.
นะ
<laughs>
This is not
<laughs> อ๋อวันนี้เราร้องเพลง
It is not. I know my Britney. I know my Britney.
สมองหาย
<laughs> Someone blur.
เออ
สมองเบลอ
สมองเบลออ๋อฉันคิดว่า พูด
I just had loads of energy, so
หมดแรง หมดแรงไหม
like, what does it mean?
Lose energy.
No, I drink them over.
I thought you drink beer.
No! <laughs> Why I seem crazy, right? <laughs>
You drink ปลาร้า Yeah, you go check. ใช่
บายไปส่งเธอหน้าลิฟต์ได้ปะ
กินไข่ข้างนอก
ทำอะไรเจ๊ โอ้ย
ไง
นึกว่าน้องเกล
ครูวันนี้มีสอบไหมคะ ไม่ต้องสู้กับอะไรหนูไม่ได้ร้องเพลง อุ้ยอะไรอะผลไม้ อ๋อเขาซื้อมาเอง
ไม่ใช่ของเธอค่ะขอซื้อมากินเองเนาะ
อันนี้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ไปดูหมูเด้งมาเป็นไงมั่ง
น้องหลับ
หนูไม่เรียกหรอ
Here. บ๊ายบาย
บายบายนะเจอกัน ลูกไปแล้วทุกคน ระวังชุดแทงเพื่อนนะพี่หลิน
24.
บายบายทุกคนไปแล้วไปกิน